ครับ สวัสดีครับ ผม Golf Music Shop นะครับผม วันนี้มารีวิวชุดคาราโอเกะ G เก้า นะครับ ชุดนี้ก็ประกอบด้วยนะครับ แอมป์ เอ วี สามสามสองแปด นะครับจำนวนหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ตู้ลำโพง เอ็ม แอล สี่ห้าหนึ่งศูนย์ จำนวนหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้เป็นดอกขนาด สิบ นิ้วนะครับผม ดอกซับวูเฟอร์ สิบ นิ้วนะครับ แล้วก็จะมีเสียงกลางแหลมนะครับ อยู่ข้างละ สอง ดอกนะครับ ต่อหนึ่งตู้นะครับ เสียงแหลม เสียงกลางแหลมของเขานะครับ ก็มีขนาดอยู่ที่ สาม นิ้วนะครับ ส่วนดอกซับวูฟเฟอร์ของเขานะครับ ก็จะเป็นขอบยางนิ่มครับ แม่เหล็ก สอง ชั้นครับ ให้คุณภาพเสียงที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผม จับคู่กับ แอมป์ เอ วี สามสามสองแปด นะครับ ก็คุณภาพเสียงออกมาแบบครบสมบูรณ์แบบนะครับผม สามารถปรับแต่งเสียงได้ตามใจชอบครับ เพราะว่ามี อี คิว มาให้ถึงฝั่งละ เจ็ด band นะครับ ปรับแยกอิสระนะครับ ซ้ายขวา แอมป์ขยายตัวนี้สามารถรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธและ ยู เอส บี เอส ดี card ได้ด้วยครับ มีช่องต่อสำหรับไมโครโฟนมา สอง ช่องครับ ปรับเร่งแยกอิสระไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับ มีระบบ Echo ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็ปรับเบสได้ปรับแหลมได้ครับตัวนี้ ส่วนทางด้านเสียงเพลงของเขาก็จะปรับเบสได้ที่ปุ่มนี้ครับ แล้วก็เสียงแหลมได้ที่ตรงนี้นะครับ ส่วน balance นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ balance ปรับลำโพงซ้ายขวานะครับ แอมป์ขยายตัวนี้เล่นใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ มีระบบระบายความร้อนนะครับ พัดลมอยู่ด้านในนะครับ ก็เป่าเล่นกันได้ยาวๆเลยทีเดียวนะครับผมส่วนวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธผมจะมีอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปติดตามรับชมที่หน้าเพจได้นะครับ หรือว่าที่ช่อง YouTube ก็มีนะครับผมสำหรับชุดนี้นะครับ ลูกค้าสนใจตู้ลำโพงอย่างเดียวก็สามารถแชทเข้ามาสอบถามราคากันได้นะครับ หรือว่าต้องการแค่แอมก็สอบถามกันเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับ ขายแยกนะครับ หรือว่าจะจัดเป็นชุดก็พร้อมส่งนะครับผมก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับชุด G เก้า เลขมงคลชุดนี้นะครับ G เก้า ครับผม เดี๋ยวเราไปดูการต่อด้านหลังกันนะครับ การต่อด้านหลังก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับ ผมก็ต่อสายลำโพงจากตู้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ เอามาหมุนเสียบเข้าที่ speaker นะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนอีกดอกก็ต่อด้านขวามือได้เลยนะครับผมก็บวกลบต่อให้ถูกต้องนะครับอ่า ส่วนสำหรับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ก็สามารถนำมาเสียบที่ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ ลูกค้าถามว่าตอนนี้ผมทำยังไงเปิดเพลงอยู่ ผมเชื่อมบลูทูธอยู่นะครับอ่า ก็เชื่อมบลูทูธกับ แท็บเล็ตตัวนี้ฮะ นี่นะก็ใช้เปิดเพลงอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ยังไงฝากไว้ด้วยชุดคาราโอเกะ G เก้า นะครับอ่า สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ